คำอธิษฐานภาวนาของคริสตชนทั่วโลก ข้าแต่พระเจ้าของข้าพเจ้าทั้งหลาย พระตรีเอกภาพแห่งความรัก ด้วยพลังแห่งความสนิทสัมพันธ์อันศักดิ์สิทธิ์ในพระองค์ ขอโปรดให้สายน้ำแห่งความรักฉันพี่น้อง หลั่งไหลในตัวข้าพเจ้าทั้งหลาย โปรดประทานให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้รับความรักที่สะท้อนในการกระทำของพระเยซูเจ้า ในครอบครัวของพระองค์ที่นาซาเรต และในชุมชนคริสตชนรุ่นแรก ขอโปรดให้ข้าพเจ้าทั้งหลายที่เป็นคริสตชน ได้ดำเนินชีวิตตามพระวรสาร และสามารถพบพระคริสต์เจ้าในมนุษย์ทุกคน เพื่อมองเห็นพระองค์ผู้ถูกตรึงกางเขน ในความทุกข์ของบรรดาผู้ที่ถูกทอดทิ้ง และถูกลืมของโลกนี้ และผู้กลับฟื้นคืนชีพในพี่น้องทุกคนที่ลุกขึ้นยืนได้ โปรดเสด็จมาเถิดองค์พระจิตเจ้า โปรดทรงเผยแสดงความงามของพระองค์ ที่สะท้อนให้เห็นในชนทุกชาติบนแผ่นดินนี้ และทุกคนในโลก เพื่อคนให้พบว่าพวกเขาทุกคนต่างมีความสำคัญและจำเป็น และพวกเขามีใบหน้าที่แตกต่างกัน ในมนุษยชาติเดียวกันที่พระองค์ทรงรัก อาเมน